24 ชั่วโมงในเกม King Legacy วันนี้กับภารกิจตามล่าดาบบอสบิ๊กมัมไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย อยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจัง งั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate 11 เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เปิดคลิปมาในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า และผมก็ได้ใช้เวลาเดินทางมาสักพักหนึ่งนะทุกคน และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนหน้าตาชายแปลกหน้าคนนี้เหมือนจะโกรธใครมาก็ไม่รู้นะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเข้าไปคุยกับชายแปลกหน้าคนนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าชายแปลกหน้าคนนี้จะให้ผมไปต่อสู้กับเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายได้เลย ไว้เจอกันเลยเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้าย และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอกับเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายพวกเนี้ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้นะทุกคน เพราะว่าเจ้าพวกเนี้ยมันไม่มีฮาคินะทุกคนโอ้โหงั้นอาดัมมันก็ฟาร์มง่ายๆเลยสิและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการลากเจ้าพวกนี้มารวมกัน เพื่อทำการจัดการในครั้งเดียว และผมก็สามารถชนะเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้ ก็ไม่เห็นจะโหดสักเท่าไหร่เลยนี่ เจ้าพวกโจรสลัดพวกเนี้ยมันไม่มีฮาคิ มันก็เหมือนกับผมนั่นแหละที่ไม่มีความรักดีๆกับเขาสักที เฮ้ย พูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม และตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ก็ดูเหมือนเจ้าพวกนี้นะทุกคน มันก็ไม่สามารถทำอะไรอาดัมได้เหมือนเดิม สมแล้วที่เป็นพลังของผลแมกมา ฟาร์มดีใช้ได้จริงๆ และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมาในการฟาร์มกันเลยดีกว่า ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก จนตอนนี้ผมก็เลเวล 2428 เป็นที่เรียบร้อย และทันใดนั้นนะทุกคน เจ้าทะเลมันก็ดันเกิด ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปตีเจ้าทะเลกันเลยดีกว่า ไว้เจอกันเลยเจ้าทะเล ระหว่างที่ผมกำลังเดินทางมาเสกเรือนะทุกคน และทันใดนั้นผมก็ได้ทำการเจอกับชายแปลกหน้าหลายคนที่กำลังทำการสู้กันอย่างแบบดูเดือด เอ้ยเดี๋ยวนะ จะได้ไปตีไหมเนี่ยทุกคนเจ้าทะเลมาสู้กันเองซะงั้น โอ้โห เดี๋ยวนะโลกสองมันจะเถื่อนไปไหนเนี่ย และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการนั่งเรือไปหาเจ้าไส้เดือนทะเลกันเลยดีกว่า ผมก็ได้ใช้เวลาเดินทางมาสักพักหนึ่งนะทุกคน และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอกับเจ้าไส้เดือนทะเลเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอ้โห ตัวสีดำด้วยว่ะทุกคน โคตรเท่เลย วันนี้อาดัมขอเคี่ยวหน่อยนะเจ้าไส้เดือนทะเล มาเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมโลก2เนี่ยมันเถื่อนได้ใจจริงๆวะทุกคนดูดิ โอ้โห มีคนสู้กันแบบโคตรเยอะเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ให้มาตีเจ้าทะเลไม่ได้ให้มาสู้กัน แต่ว่าก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรอาดัมได้ดอกนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ PVP ของอาดัมเนี่ยมันถูกปิดอยู่ ฮ่าฮ่าอาดัมได้ตีเจ้าทะเลแบบชิวๆสักที มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล และในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลแมกมาผมนะทุกคนทำการตีเจ้าไส้เดือนทะเลเลยละกันมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลผมก็ได้ทำการตีและก็ตีอีกตีและก็ตีอีกตีและก็ตีอีกและตอนนี้เจ้าไส้เดือนทะเลนะทุกคนมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและในตอนนี้เจ้าไส้เดือนทะเลมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าอาดัมเนี่ยมันจะได้ของดีๆหรือเปล่าแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนแต่สิ่งที่ผมได้ tier 1เฉยโอ้โหและผมได้ผลปีศาจผลแห่งความมืดเฮ้ยอยากได้เคียวจังไม่ได้อยากได้ผลปีศาจได้เคียวสักทีเถอะอาดัมและหลังจากที่ผมทำการตีเจ้าทะเลเสร็จผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยละกันมาเลยเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายอาดัมขอระบายอารมณ์หน่อยแล้วกันเพราะว่าอาดัมเนี่ยไม่ได้ของดีๆกับเขาสักทีนี่แน่ตายไปเลยเจ้าพวกโจรสลัดสัตว์ร้ายของดีๆอาดัมมันก็ไม่เคยได้ความรักดีๆอาดัมมันก็ไม่เคยได้เช่นกันเฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิมและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มกันเลยดีกว่าและผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะคนและในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล 2451 เป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการอัพค่าพลังหน่อยอัพดาบรัวๆไปเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมก็ได้เจอคอมเมนต์เยอะพอสมควรนะทุกคนบอกว่าพี่ครับอยากเห็นพี่ทำการตามล่าดาบบอสบิ๊กมัมหน่อยว่าทุกคนผมลืมไปได้ยังไงวะทุกคนว่าผมยังไม่มีดาบบอสบิ๊กมัมและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการกลับไปโลกหนึ่งเลยละกันลาก่อนนะโลก2และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับมาโลกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยคิดถึงจังเลยโลกหนึ่งตั้งแต่ผมอยู่โลก2มานะทุกคนผมก็ไม่เคยได้ฟาร์มแบบสงบสุขเลยก็ว่าได้คิดถึงจังโลกหนึ่งโอ้โหเพราะว่าโลก2นะทุกคนมันโคตรเถื่อนเลยก็ว่าได้และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดดูใน YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเห็นเขาบอกว่าเราจะต้องทำการมาตีบอสเงาเพื่อให้ได้ลูกแก้วนะทุกคนมาเลยอาดัมขอลูกแก้วน้อยและผมก็ได้ใช้เวลาตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะมันก็ drop ยากใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยผมก็ทำการตีแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ตียังไงมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันได้ยากได้เย็นจังวะทุกคนมันก็ได้ยากเกินและหลังจากที่ผมใช้เวลาตีไปสักพักนึงนะทุกคนและในตอนนี้มันก็ยังไม่ได้อีกเหมือนเดิมโอ้โหเดี๋ยวนะใช้เวลาไปโคตรนานเลยก็ว่าได้ตียังไงมันก็ไม่ได้ตีแบบนี้ตีแบบโน้นมันก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนวันนี้ผมจะได้ปะเนี่ยทุกคนดาบบอสบิ๊กมัมลูกแก้วมันก็ได้ยากเกินไปไหมเนี่ยหลังจากที่ผมทำการตีไปสักพักหนึ่งนะทุกคนและในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนลูกแก้วสีดำโอ้โหกว่าจะได้มานะทุกคนใช้เวลาไปโคตรนานเลยก็ว่าได้เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าอาดัมจะได้ดาบบอสบิ๊กมัมไหมและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเอาลูกแก้วมาเสกนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะแต่สิ่งที่ผมได้เจอก็คือเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนผมได้เจอออสนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะมันจะอลังการงานสร้างเกินไปไหมเนี่ยในเกม King Legacy มีออสด้วยวะทุกคนดูดิตัวโคตรใหญ่เลยและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลแมกมาผมทำการเข้าไปต่อสู้กับออสมาเลยออสแกจะโหดแค่ไหนกันเชียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะมันก็ตัวใหญ่เกินไปไหมเนี่ยนึกว่ามนุษย์ไททัน และผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับออสแบบนี้ไปเรื่อยๆและในตอนนี้นะทุกคนออสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลแมกมาผมทำการปิดฉากออสไปเลยลาก่อนนะออสแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนว่าผมจะได้ของอะไรมาบางอย่างเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนในที่สุดผมก็ได้ดาบบอสบิ๊กมัมมาสักทีแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะโอ้โห ดาบบอสบิ๊กมัมโคตรสวยเลยว่ะทุกคนมันก็สวยเกินไปไหมเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเวลาที่เคลือบฮาคิบอกได้เลยโคตรเท่ว่ะทุกคนดูดิมีไฟติดดาบด้วยโอ้โหมันก็เท่เกินไปไหมเดี๋ยวมาดู skill Z กันเลยดีกว่าดาบยักษ์นะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนโอ้โห มันก็เท่เกินและก็ skill X นะทุกคนนรกคำรามโอ้โหเดี๋ยวนะโคตรเท่เลยว่ะทุกคนสมแล้วที่เป็นดาบของสี่จักรพรรดิมันก็เท่เกินปุยมุยหลังจากที่ผมทำการได้ดาบบอสบิ๊กมัมมาผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการกลับไปโลก2ต่อกันเลยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่ผมจะเดินทางกลับไปโลก2ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาสุ่มผลปีศาจดูก่อนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะแรกๆเนี่ยผมได้แต่ผลเกลือๆทั้งนั้นแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนและทันใดนั้นผมดันได้ผลอะไรก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าจะเป็นผลหิมะนะทุกคนเฮ้ยผลหิมะมันโหดปะวะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเก็บผลหิมะไว้ก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผลหิมะมันโหดหรือเปล่าและในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทางกลับมาโลก2เป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเดินทางไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะและทันใดนั้นผมก็ได้ทำการเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายกับจอห์นวิกเลยก็ว่าได้แต่เดี๋ยวก่อนนะมาผิดเรื่องปะเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูเหมือนครั้งนี้มันจะไม่ใช่การฟาร์มแบบง่ายๆแล้วก็ว่าได้เพราะว่าเจ้าพวกนี้นะทุกคนมันมีวิชาฮาคิด้วยโอ้โหสวยไหมล่ะผมและผมก็ไม่รอช้าแล้วกันทำการลากเจ้าพวกนี้มารวมกันเพื่อทำการจัดการในครั้งเดียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะวิชาดาบของเจ้าพวกนี้นะทุกคนมันโคตรแรงเลยก็ว่าได้โอ้โหสวยแล้วไหมล่ะอาดัมฟาร์มโคตรยากเลยก็ว่าได้แต่ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึงและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดผมก็ทำการแพ้เจ้าพวกนักดาบพวกนี้ไปโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนมันก็โหดเกินไปไหมเนี่ยถึงจะโหดแค่ไหนแต่อาดัมก็ไม่เคยกลัวหรอกนะเพราะมีสิ่งเดียวที่อาดัมกลัวมาตลอดกลัวการที่เธอลืมอาดัมไปนี่แหละอาดัมกลัวที่สุดเลยและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มกันเลยดีกว่าผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึงและในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกจนตอนนี้นะทุกคนผมก็เลเวล 2480 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตรงนี้นะทุกคนผมว่ามันก็ฟาร์มยากใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยมันก็ยากเกินถึงตรงนี้มันจะฟาร์มยากแค่ไหนก็ช่างเถอะแต่ว่ามันก็คงไม่ยากเหมือนกับความรักของเราหรอกนะเฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เจ็บอีกและหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและในตอนนี้ผมก็เลเวล 490 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการอัพค่าพลังหน่อย อัพดาบรัวๆไปเลย เหลืออีกแค่10เวลเท่านั้นนะทุกคน ผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้ว และก็ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มด้วยเลย มาเลยเจ้าพวกนักดาบที่มีฮาคิ ถึงพวกแกจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ช่างเถอะ แต่อาดัมเนี่ยมันก็ไม่กลัวอยู่แล้วแหละ เจอพลังของผลแมกมาของอาดัมน้อย ถึงการฟาร์มมันจะยากแค่ไหนก็ช่างเถอะ แต่การที่ได้เธอมาครอบครองเนี่ยมันยากมากกว่าการฟาร์มซะอีก เฮ้ยเฉียบ และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึง จนตอนนี้ผมก็เลเวล 2498 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่2เวลเท่านั้นนะทุกคน ผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือในการฟาร์มเลยแล้วกัน และในที่สุดตอนนี้นะทุกคน ผมก็เลเวล 2,500 เป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการอัพค่าพลังน้อย อัพดาบรัวๆไปเลย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ